ประดิษฐ์ประดอย
ผลิตลอย เคราฤาษีอันนี้กระถางกี่นิ้วสามนิ้ว กระถางสามนิ้วนี่ขายเท่าไหร่คะ
ขายสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ใส่ให้เยอะ
ใส่ให้เยอะให้สวย
ให้สวย
นี่นะคะ
เลี้ยงประมาณ สามถึงหกเดือนจะยาว ห้อยจนติดดิน
เคราฤาษีของเราสดมากเลยนะคะ
เคราฤาษีนี
สวยมากเลย
่ ชอบน้ำชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ
เหรอคะ
แฉะมากจะเป็นราดำ
อืม
ชอบอากาศโปร่งๆไม่ต้องใช้ดิน ใช้กระป๋องป๊อกกี้รดน้ำเช้าเย็น ฉีดๆพอชุ่มแค่นั้น
ชอบแดดไหมคะ
แดดก็พรางแสงให้หน่อยประมาณหก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ใต้ร่มไม้ก็ได้
เคราฤาษีเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ ดักฝุ่นด้วย
แต่ว่าหน้าบ้านจะดักฝุ่น
นี่ค่ะ ของเราสดมากเลยค่ะ โอเค เสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ